ผมขอใช้เวลาตรงนี้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ สรุปให้ฟังนะครับ เรื่องของวัคซีนที่ผู้ใหญ่ควรฉีดเนาะ วัคซีนที่ผู้ใหญ่ควรฉีดเนี่ยนะครับเนาะ มีด้วยกันอยู่ สี่ถึงห้า วัคซีนนะครับเนาะ วัคซีนที่หนึ่งครับ ก็คือวัคซีน ไข้หวัดใหญ่เนาะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยต้องฉีดปีละหนึ่งครั้งครับ ค่าใช้จ่ายต่อครั้งประมาณ สามร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทแล้วแต่คนครับ แล้วแต่โรงพยาบาล ไม่ใช่แล้วแต่คน แล้วแต่โรงพยาบาล แล้วแต่คลินิก แล้วแต่ที่ไหนก็ตามที่เขามีวัคซีนตัวนี้อยู่ ฉีดปีละหนึ่งครั้งครับ สมมติปีนี้เราฉีดเดือนมกรา ปีหน้าก็ฉีดเดือนมกราเช่นเดียวกันนะครับ ต้องเตือนตัวเองเนาะ เพราะว่าคุณหมอไม่ได้ดูแลตรงนี้ให้ แต่ว่าทุกคนต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่า เฮ้ย ถึงเวลาแล้วฉันต้องไปโรงพยาบาลเพื่อฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับเนาะ ตัวที่สองนะครับที่ควรฉีดคือ วัคซีน งูสวัสดนะครับเนาะ วัคซีนงูสวัสดนะครับ สมควรฉีดทุกคน แต่ควรจะฉีดเต็มที่สำหรับผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนาะ แล้วก็สามารถป้องกันการเป็นงูสวัสดได้นะครับเนาะ วัคซีนงูสวัสดแพงอยู่ครับ ราคาหลักหลายพันเลยนะครับ ต่ำๆก็ สี่พัน เป็นต้นไป ถึงบางโรงพยาบาลหมื่นกว่าบาทก็มีครับ แต่ความคุ้มของมันคือฉีดหนึ่งครั้งครับ อยู่ได้ตลอดชีพเนาะ ช่วยป้องกันงูสวัสดได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นงูสวัสดลดอาการรุนแรงได้นะครับ และลดอาการปวดปลายประสาทจากงูสวัสดได้เยอะมากครับเนาะ วัคซีนตัวที่สามนะครับ ก็คือวัคซีนที่เรียกว่าวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ pneumococcal วัคซีนครับ ป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียชื่อ pneumococcus หรือบางคนเรียกว่าวัคซีน ไอ พี ดี นะครับเนาะ วัคซีนตัวนี้นะครับ สมควรฉีดโดยเฉพาะในคนที่เป็นโรคปอดครับ เป็นโรคปอดเช่นเป็น โรคหอบหืดครับ เป็นโรคภูมิแพ้ครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับโรคถุงลมโป่งพองสูบบุหรี่เยอะนะครับเนาะ หรือคนทั่วไปสูงอายุเกิน หกสิบ ก็ควรฉีดเช่นเดียวกันครับเนาะ ซึ่งวัคซีนตัวนี้เนี่ยต้องฉีดทั้งหมด ในปีแรกเนี่ยสองเข็ม เข็มที่หนึ่งนะครับ และก็เข็มที่สองกระตุ้นห่างจากนั้น สอง เดือนถึงปีหนึ่งนะครับเนาะ ราคาเข็มแรกเนี่ยคือวัคซีนแบบ สิบสาม สายพันธุ์ก่อนครับ ค่าใช้จ่ายประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทแล้วแต่ที่ครับเนาะ ส่วนเข็มที่สองในปีเดียวกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท และกระตุ้นทุกๆ ห้า ปีครับ เนาะ โดยเฉพาะในคนที่ตัดม้ามต้องระวังต้องฉีดวัคซีนตัวนี้เป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับทาลัสซีเมีย เป็นอุบัติเหตุตกเลือดในช่องท้องโดนตัดม้ามออกควรต้องฉีดครับเนาะ และวัคซีนตัวสุดท้ายที่สมควรต้องฉีดนะครับ ก็คือวัคซีนบาดทะยักครับ วัคซีนบาดทะยักมักจะไม่เป็นวัคซีนที่มาเดี่ยวๆครับ จะมาในรูปแบบของวัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักนะครับ และควรควรต้องกระตุ้นนะครับ ทุกๆสิบปี คืออายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ กระทรวงสาธารณสุขให้เราจำไปเลยครับ อายุ สามสิบ เมื่อไหร่ไปฉีด อายุ สี่สิบ ไปฉีด ห้าสิบ ไปฉีด หกสิบ ไปฉีด ทุกคนต้องจำแบบนี้นะครับเนาะ วัคซีนสุดท้ายครับ วัคซีนกลุ่มที่ห้าครับ เป็นวัคซีนที่เป็น option นะครับ ใครที่กังวล ใครที่ concern ใครที่กลัวว่าจะเป็นโรคร้ายนะครับ ฉีดได้นะครับเนาะ เช่น วัคซีนไข้เลือดออกครับเนาะ วัคซีนป้องกันการเป็นมะเร็งปากมดลูก หรือวัคซีนป้องกันเรื่องของการเป็นมะเร็งทวารหนัก ในคนที่มักจะมีเพศสัมพันธ์ทางรูทวารหนักนะครับเนาะ แล้วก็วัคซีนไวรัสตับอักเสบบี วัคซีนอื่นๆนะครับ ที่อาจจะต้องฉีด ถ้าคุณพอมีสตางค์เนาะ เช่นวัคซีนอีสุกอีใสถ้าคุณยังไม่เคยฉีดมาก่อนก็ฉีดได้นะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของด็อกเตอร์ไมค์นะครับ สามารถติดตามได้ สาม ช่องทางนะครับ คือ TikTok Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ search คำว่าหมอสมองครับ จะเจอผมเป็นชื่อแรกนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ